สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำของเฮาสุขุสุคนนะครับ พี่น้องที่ติดตามทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจ พี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่หลังเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมความเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โอ้เริ่มลงตัวแน่แล้วนะครับ ทีมแดนเฮากะเตรียมสิ่งเตรียมของเข้ามาตากมาหยังมาเฮ็ดเป็นพื้นที่ของเจ้าของ เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ หลังจากที่ตะกี้บ่ทันได้ลงตัว เพิ่นก็บ่ทันได้รู้จักเฮ็ดว่าสิไปจังไดมาจังไดนะครับพี่น้อง แต่ที่นี่เริ่มโอเคขึ้นแล้ว หลายเติบแล้ว เนาะ ที่สิพาพี่น้องออกไปหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้อยู่หลังเวทีเฮาก็ถ่ายมาแล้วเนาะ นี่พื้นที่ต่างๆก็โอเคแล้ว ฝั่งทางพี้เป็นครัวนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่าพี่น้องเฮามาปูสาดเป็นจั่งใดแล้ว โอ้โห นั่นนั่นนั่น เนี่ยครับผม พื้นปูนอย่างดี ป๊าดโธ่ ปูน ฮะน่ะ โอ้โธ่ ป๊าดโธ่ พื้นที่หน้าเวทีสาดเต็มอาญะ โอ้โห พี่น้องเฮา พูดนะครับ เบิ่งแม่ป้านี่ลาวมายืน แม่ป้านี่ลาวมายืนเฮ็ดผึ้งวึ่งอยู่พี่น้องครับ พูดนะ แม่ป้าลาวมายืนเฮ็ดผึ้งวึ่งอยู่ โอ้ สุดยอด ฝั่งทางพุ้นแม่นพ่อลุงนะครับ พ่อลุง อาว พ่ออาวลาวยืนอยู่ฝั่งทางพุ้นเฮ็ดผึ้งวึ่งอยู่คือกันนะครับผม พุ้น อ้าว สถานที่ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยเสื่อด้วยสาดนะครับ พี่น้องเฮาก็มาจับจองมองหาที่นั่ง เพื่อสิได้ชมคอนเสิร์ตลำเรื่องทำนองลำเพลินนะครับ แบบม่วนๆ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มื้อแลงม่วนเต็มที่เต็มโชว์แน่นอนนะครับ พุ้นยาวมาพี้พี่น้องครับ พุ้น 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 ฮอดทางหลังแล้ว พุ้น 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 ฮอดพุ้นแล้ว พื้นที่ดีครับผม พื้นที่ถือว่าสุดยอดดีเนาะ เป็นพื้นปูน ราบเรียบดี ตั้งเวทีกะเหมาะสม ข้างหลังมีห้องน้ำห้องในให้อย่างดีเนาะ ถือว่าโอเค พื้นที่กว้างขวาง ได้การครับพี่ ยังเหลืออีกนะครับ บริเวณหน้าตู้ลำโพง จ่งไว้ให้ทีมแดนหน้าเวทีได้เต้นได้ม่วนได้ซื่นกันมื้อแลง เนี่ยครับ พื้นที่สดสวยงดงามนะครับผม ปุ้ย พี่น้องครับ เริ่มมาจับจองแล้วพุ้น ย่างมาแล้วพุ้น หอบลูกหอบเต้า หอบลูกหอบหลานมาจับจองมองหาที่นั่งตั้งแต่เวียงแต่เว็นเขา บ่แม่นธรรมดานะครับ มื้อแลงม่วนซื่นโฮแซวกันเต็มที่เต็มโชว์พุ้น นั่งตากแดดถ่าแล้วก็มีแล้ว โอ้โหย มาแต่เว็นโพด ไป ไปเข้าฮ่มก่อน เตรียมสิ่งเตรียมของมาจองจับจองมองหาที่นั่งครับ หั่นนะพุ้น ไอ้บ่าวตุ้ยลาวก็พุ้น ทำคอนเทนต์ กากกากกากพุ้นพี่น้องครับ บ่แม่นธรรมดา คุณแหละ ภูเวียง อำเภอภูเวียง เดี๋ยวผมไปถามก่อน ชื่อบ้าน อ้าย บ้านหยังเกาะ บ้านหยังเกาะ
ว่าทอง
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 ตำบล
ว่าทอง
เบอร์ว่าทอง ตำบลว่าทองกับอำเภอว่าทอง
ภูเวียง
ภูเวียง
แม่
ขอนแก่นเฮา
ศูนย์
เป็นหยังเหรอ
ร้อยต้องสองขวดผุนน้ำเปล่านั่น
บ่โถ
มันบ่กึ่งกลางแล้วว่ะ บ่ได้
โอ้ โอ้ แม่นตัวแม่นความ บอกคุณแม่ โถ่ย กับแม่นความละวานแล้วแม่ เอาให้มันกลางนะแม่เด้อ เอามันกลางมันจะได้เหมาะสม เนี่ย พอดีเป๊ะแม่ นั่งพอดีบ่ปวดเอ็นข้อหม่องนี้ นี่แล้ว
บางทีไอ้สิบอก
อันนี้ครับไอ้
ขนาดตัวสีน้ำเงินเมียน้อยบอสโจเขายังเลื่อนน่ะ
ขนาดของเมียน้อยบอสโจก็ได้เลื่อนออก ปาดโถ โอ้ย อีหลีตัวนี้ เมียน้อย ปาดโถ เบิดเท่านั้นครับนี่ เมียน้อยบอสข้างๆ แล้วนี่ เมียน้อยบอสโจเลย อากลากเลย โอ้ย สู้เจ้าภาพบ่ได้แล้วเนาะ หาเว้าเนาะ อันนี้ทีมงานเจ้าภาพนะครับ
ทีมงานเจ้าภาพนี่ เขาต้องมาทางเจ้าภาพ
อุ้ย นี่ นี่ นี่
เขาต้องมาทางเจ้าภาพ
มาจากอังกฤษคุณที่ลูก
มาจากอังกฤษ จังได๋จังได๋เขาก็ต้องเอาเจ้าภาพไปก่อน
บอสโจไว้ที่
แม่นครับผม
โจไว้ที่หลังบอก
นั่น นั่น
โอ้ย
เจ้าภาพเพิ่นบอกเองเด้อ พวกผมบ่ได้เว้า
บอสได้ยินอยู่ <laughs> โอ้ย เอาละพี่น้องมัน
ดีแล้วล่ะ เมื่อกี้เป็นแต่แม่บัดนี้ปูเป็นไรไปแล้ว
มีแต่ของเจ้าภาพทั้งนั้นเลยครับ แม่นเบิดเลยอยู่นี่
พูดครับ
บ่กล้าติงเลย ปล่อยเพิ่นเลยนะครับ เจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพทั้งหมด บ่มีการตีแม่ มีแต่ม่วนอย่างเดียวมื้อนี้ เนี่ย <laughs> นี่ อีแม่เราสั่งกงคำมาแล้ว บอสโจไม่เกี่ยวพะนะวะ โอ้โห บอสโจบ่เกี่ยวเลย งานนี้
บ้านหวาดทอง ตำบลหวาดทอง อำเภอภูเวียง
ครับผม มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านหว้าทอง ตำบลหว้าทอง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เลยหมู่บ้านออกมาจักหน้อยก็สิแม่นสนามลานเพลินของเฮานะครับ นี่ ม่วนซื่นโฮเซลกันแน่นอนนะครับผม นี่ เต็มที่เต็มโชว์เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้จัดเตรียมสถานที่ร้านค้าร้านขายก็เข้ามาจับจองมองหาหม่องปักหลักเนาะครับเนาะ ที่สิทำการค้าการขายกันพุ้น ของเล่นของหยังเด็กน้อยก็มีครบเบิดนะครับผม พุ้นน่ะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันยังคือเมาคู่หมู่แท้เนาะนี่ เดี๋ยวได้อีก เนี่ย คือแต่ก่อนหมู่แต่ก่อนแนวใดก็ได้นี่ ยี่ห้อใดเนาะนี่เนาะ โอ้ย มันสิ 40 นี่แหละเบิ่งทรง เพียวๆ เบิ่งทรง <laughs> เอ้า ม่วนซื่นโฮแซวกันไปตามวิถีนะครับ มื้อแลงม่วนซื่นกันแน่นอนนะครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์ บ้านว่าทอง ตำบลว่าทอง อำเภอเมือง โอ้ย อำเภอเมียงเกาะ ภูเวียง ขอนแก่น ปูสาดปูเสื่อกันแล้ว กำลังทยอยกันมาครับ บ่ทันได้ค่ำ พี่น้องเฮา เอ้า อยู่ดีมีแฮงกันแล้วกันนะครับ ส่วนฮ๊อดดี้ก็สิเข้าหลังเวทีไปแล้ว พื้นที่ปูนจะได้เจาะปูนเอาพี่น้องครับ มันตอกบ่เข้า เพื่อความปลอดภัย นี่ครับ เพีย โอ้ย จังละบัด จังละบัด โอ้ย คืองามแต่ว่าผ้าเต็นท์นี่แหม ผ้าเต็นท์นี่งามเว้ย พอดีเป๊ะเลยเว้ย โอ้ เขาเจ้าซื้อมาเป็นเซ็ต ซื้อมาเป็นเซ็ตตัวนี้แหม เขียวอึมลืมแล้วมื้อแลง เพีย ทางครัวเฮากับพี่ เนี่ยอยู่เนาะกิน ปะโถ อันนี้คือแผนกใส่ข้าวพี่น้องครับ แผนกใส่ข้าว <laughs> แผนกความร้อนแล้วก็ไอเย็น เหลืออีกอยู่หวดหนึ่งครับ นี่ครับ เริ่มแล้ว ใกล้แล้ว อีกพันโดน โอ้ ฮักกะใส่ นี่ครับ บ่ต้องย้านฟ้าย้านฝนครับพี่น้อง มีตะไคร้ เดี๋ยวฮอดดี้ไปปักเองนะครับ นี่ เตรียมไว้ให้ บ่ครับ บ่ครับ เนี่ย <laughs> มื้อนี้เฮาถือว่าฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่นี่ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับผม ให้ว่าสิแหล่ๆ มา ฮอดดี้ไปปัก หายเกลี้ยงตับ
หายเป็นเม็ดบน
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาไปแล้วครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม